พี่เบิร์ด
สวัสดีค่ะพี่น้อง
พี่เบิร์ด ได้เลยใช่ไหม
ข้อยสาวยโส Channel เด้อจ้า
สั่งได้เลยพี่
สาวน้อยเมืองยโสแฟนเพจ มื้อนี้ ข้อยไปตลาดมาไปซื้อหมู ข้อยว่าข้อยสิเฮ็ดส้มหมู แต่บัดทีนี้ข้อย บ่ได้ซื้อบักหุ่งมา ข้อยก็เลยซื้อแบบเขาตำโลด ซื้อแบบแกะถุงมาเลย ข้อยก็เลยมานั่งกินก่อน ก่อนสิไปเฮ็ดส้มหมู นี่กำลังแกะค่ะ กินส้มตำกินข้าวซะก่อนเดี๋ยวมันสิหิว กินไปก็เบิ่งโทรทัศน์ไปนำนั่นล่ะว่าจ้า ผักก็โพดโพ บักโมบักแตง มีผักอิหยังแหน่เนาะ มีมะระขี้นก แล้วก็มีผักชีลาว มีบักแข้ง แล้วก็ เอาขนมจีนมานำ นึ่งข้าวเหนียวพร้อม ข้าวเหนียวแดง อันนี้ ต้มจืดเมื่อวานหน่อไม้ใส่กระดูกหมูเมื่อวานนี่จ้า
คือ กับพี่เต๋อนะคุณไปสวัสดีแต่กับพี่เบิร์ด
อัน นี้ข้าวเหนียวแดงเอามาแต่บ้าน
ไม่ยอมสวัสดี
ตั้งแต่ไปอยู่บ้านดูแลพ่อตอนเมษา
ไม่กล้าเกรงบารมี
เอามากระสอบหนึ่งกินผู้เดียว นึ่งกระติบหนึ่งสิบอกให้ว่าบ่เบิดเด้อจ้า ได้ถิ้มพร้อม เสียดายอยู่เดะ กินบ่เบิดบ่มีผู้ใดกินนำ ลูกก็กินข้าวเจ้า สามีก็กินข้าวเจ้า อันนี้กินขนมจีนไปนำเดะ ขนาดมีข้าวเหนียวก็ยังซื้อ ขนมจีนมาอีก มันขาดบ่ได้จ้า มันเป็นของคู่กันเนาะ ตำบักหุ่ง ขนมจีน ข้าวเหนียว ของคู่กันจ้า
โอ
แกะก็แกะยาก
้ย
อัน
แรง
นั้น เศษๆขนมจีนมันกระเด็นกระดอนจ้ะ แกะ
เขาก็เมตตาไงว่ากลัวแบบ
บัดทีนี้
เดินไปเดินมาเนี่ยก็เลยอาทักซะหน่อยอย่างงี้
สิเว้าให้ฟังไปสั่งตำบักหุ่ง บอกว่าเอาเผ็ด นี่ขนมจีน เอาเผ็ดนิดนึง แม่ค้าตำสะใจเลยจ้า เผ็ดจี๊ดจ๊าด เผ็ดแฮง กินสองคำก็โอ้โห
เล่นละคร
พ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน
หนักเขาอะเนาะแล้วก็มีข่าว ว่าไปคบกับน้องแคทนะฮะ
นี่ คำสองคำนี่ก็เริ่มน้ำตาเริ่มสิออกแล้วเด้ มันเผ็ด เผ็ดหลาย บอกแม่ค้าว่าเผ็ด บ่ได้บอกว่าเผ็ดเผ็ด สงสัยเพิ่นได้ยินว่าเผ็ดเผ็ดมั้ง เพิ่นก็เลยใส่เต็มที่เลย แต่ว่าเพิ่นก็ตำแซ่บเจ้านี่ เป็นมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์พ่วง ผัวเมียคู่นี้ตำแฮง ตำแซ่บ ปลาร้าเพิ่นแซ่บ มักซื้อกินอยู่ เพราะว่าซื้อกินครกหนึ่งมัน30 บาทเด้ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราซื้อมา มันก็ตำได้หลายเที่ยอยู่ แต่มันก็เหี่ยว มันบ่แซ่บ มันบ่กรอบ ไหนสิซื้อบักหุ่ง ไหนสิซื้อบักพริก ไหนสิซื้อบักเขือเทศ โอ๊ย หลายอย่าง กว่าสิได้ตำก็เป็นร้อย อันนี้30 บาทได้กินเลยจ้า แม่นบ่ มันสิได้ประหยัด เพราะว่า รายได้ทางโซเชียลก็บ่ทันได้มี แฟนทำงานผู้เดียวเนาะ เทิงจ่ายค่าบ้าน เทิงจ่ายค่าลูกไปโรงเรียน เทิงค่ากินค่า ต้องประหยัดค่ะ ประหยัด ก็เลยหารายได้เสริมด้วยการทำคลิปนี่ล่ะจ้า ให้ฝากพ่อแม่พี่น้องสนับสนุนแหน่เด้อ กดเบิ่งคลิปให้ข้อยแหน่เด้อ เบิ่งให้เบิดแหน่เด้อจ้า มีบักแข้งพร้อม บักแข้ง 10 บาท ก็ได้หลายอยู่ดอกหวา
เราก็ไปเจอเขา
เขาเจ้าแพ็คงาม มันก็สิแพงแหน่อยู่ตลาดแถวหมู่ข้อยอยู่นี่ แถวทิพวรรณนี่ แต่ว่าถ้าไปซื้อตลาดปากน้ำมันก็สิถูกแหน่จักหน่อย กำละ 10 บาท สามกำ 20 สี่กำ 20 จั่งซี้ อันนี้มันกำละ 10 ละ 10 มันก็แพงแหน่จักหน่อย
แยกจากกันตอนที่เขาถ่าย
ข้าวเหนียวฮ้อน
ต้องขอบคุณต่ายสายธาร ต่ายเนี่ยมา
กินข้าวเหนียวไปนำ กินเส้นไปนำ
เขาสนิทกันเลย แล้วต่ายเนี่ยก็เหมือนกับเป็นญาติๆ
ซั่นดะหวา
ก็โทรศัพท์ เนี่ยอยู่บ้านแคท
เริ่มสิเผ็ดแล้วเด้นี่ อ่านบ่ออกอาการ
ขอบคุณเขา
ทำท่า ทำท่าเผ็ดสิตาย
ไม่ถึงกับแม่สื่อ หมายถึงว่าเป็นความ
ยำกินผักหลายๆ จั่งบ่เผ็ดพะนะ คิดในใจ
เราก็เลยขอ
ว่าสิเฮ็ดคลิปให้มันโดนๆ เฮ็ดคลิปยาวนะ ก็เลยว่า เออ สิกินให้มัน
ทำใจยาก
ได้หลายๆ
นิดหน่อย นิดหน่อย
แต่ว่าคุณก็เล่าทุกอย่างให้ภรรยาฟัง
เล่าครับ เล่า
อันนี้ตรงนี้น่ารักนะคะ คือ
กินผู้เดียว
เรามีอดีต
อยู่ผู้เดียว
การบริหารอดีตกับปัจจุบัน
แต่ก็ดี ดีแบบว่า เฮาอยากเฮ็ดหยังเฮาก็เฮ็ด บ่ต้องมีผู้ใดมาสนใจ สิว่าให้ฟังว่าแต่กี้อยู่บ้านหลังเก่า
คุณโหนยกับแคท
สิเฮ็ดหยังกะสิโพสต์ สิเฮ็ด สิเต้น สิร้อง ก็บ่กล้าเด้ อยากอายคน บัดมาอยู่นี่ ย้ายบ้านใหม่จ้า
พี่เป็นตากล้อง
สาวยโส สาว
จริงอะอย่างเงี้ย
ยโสนี่ ย้ายมาอยู่บ้านใหม่ บ่ได้อยู่หลังเก่า แต่กี้อยู่แถวบางพลี สมุทรปราการ ทีนี้ก็ย้ายมาอยู่แถวปากน้ำแล้วจ้า
คืออย่างที่บอก เจอกันเรา
มาอยู่ใกล้ๆ โรงเรียนลูก ก็สิได้
ใช่ครับ
ใกล้ ลดค่าใช้จ่ายแหน่จักหน่อย
เดี๋ยวพี่เรา
ซุมื้อนี้ค่าใช้จ่ายหลายแฮงเนาะ มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งซื้อของซื้อกินซื้ออยากซื้อนั่นซื้อนี่ มื้อเช้าสิเว้าให้ฟังว่าไปซื้อหมูจ้า <laughs> ซื้อหมูมาเฮ็ดแหนม ปรากฏว่าถามนั่นถามนี่ บัดทีนี้ซื้ออันนั้นก็อยากได้ อันนี้ก็อยากได้ พ่อค้าเห็นว่าเงินบ่หลาย พ่อค้าลิโตน พ่อค้าให้หนังหมูมาซื่อๆ อ่ะ แถม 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 พ่อค้าบอกซื้อถึงกันซุมื้อ แถม แถมกันไป พ่อค้าลิโตน
สวัสดีค่ะ
เพราะว่ายามมื้อเช้าก็ไปซื้อนำลาว ซื้อหมู 50 บาท ซื้อหมูสับ 50 หมูชิ้น 50 จั่งซี้ เอามาเฮ็ดกับข้าวจ้ะ สิบ่ซื้อหลาย ซื้อทีละน้อยทีละน้อย เพราะว่าซื้อมาตุนก็คือเก่า ซื้อทุกมื้อเอา เพราะว่าสามีก็ให้มาเป็นมื้อนะคะ มื้อค่ากับข้าวมื้อเท่านั้นเท่านี้ เฮาสิซื้อเกินก็บ่ได้ เฮาต้องซื้อมื้อต่อมื้อ สาธุ ขอให้ได้มีรายได้จากโซเชียลไวๆ แหน่เถอะ จะได้มีเงินมาช่วยอุดหนุนครอบครัว สิได้มีกินมีใช้ จั่งบ่ได้แบบ
คือแบบบางทีขับรถ
อึดๆอยากๆนะ
พอ ขึ้นรถ
อันนี้ข้อยก็กินมื้อนี้มื้อเดียวเด้นี่กินข้าวกับส้มตำนี่ก็จบเลยบ่ได้กินอีก
จะเลี้ยว ทำไมไม่ไปทางนี้
ที่เหลือก็
มันก็เคยมีนะ
เฮ็ดกับข้าวให้ลูกเด้อบัด บ่ค่อยได้อัน นั้น
แค่นี้
บ่ค่อยได้กินข้าวปานใดกินมื้อเดียวเพราะว่าต่อไปก็สิเฮ็ดกับข้าวให้ลูกแล้ว
ไหม ก่อน มันเรื่องเล็กๆน้อยๆ
มาต่อจ้า เมื่อกี้
นั่งอยู่ด้วย
เสียงหลุดไป กินน้ำจ้า กินน้ำ พากไปพากมา
ทำไมต้องมีปัญหา
คอแห้ง
แต่
นี่เริ่มเผ็ดแล้วเด้นี่ เริ่มเผ็ดแล้วเด้ ออกอาการแล้วเด้นี่ แต่ว่าหั้นอยากเฮ็ดคลิปยาวแหน่จักหน่อย เพื่อเจ้าของสิได้ บ่ต้องได้โหลดคลิปสั้นลงอันนี้นะ ลงคลิปเรียว ช่องเรียว สิลงช่องคุณคิดอะไรอยู่
แต่ว่าทีนี้อีกเรื่องหนึ่งเรื่องความกลัว
กินข้าวเหนียวกับข้าวปุ้นแล้วก็ส้มตำนี่ ก็แซ่บเด้นี่
ในครอบครัวคุณ
มันเป็นของคู่กันอีหลีเนาะ อาหารบ้านเฮา
ชอบความรุนแรง
แม่นบ่จ้าพี่น้องป้องปาย หมู่เจ้าคือคิดคือว่า คือข้อยบ่ว่า
ครับอธิบาย
มันกินของคู่กันนี่มันแซ่บแฮง แซ่บอีหลี
รักความภรรยา
นี่เผ็ดเลย เริ่มแล้วเด้นี่ เริ่มแล้วเด้ เริ่มมีอาการแล้วเด้นี่
ตัดสินใจไป
เริ่มกึดคัดกึดคัดสักพักหนึ่ง
เลยปรึกษาเอง
ก็สิบ่ไหวแล้วเด้นะ
ให้หมอทำเรียบร้อย
เผ็ดแฮง มันเผ็ดอีหลี แต่ก็แซ่บนะ
สองเส้นเนี่ย
เจ้านี่ตำแซ่บแฮง
เท่าไหร่ฮะ
นัวพอดี ปลาร้าหอม บ่เหม็น บางเที่ยเราไปซื้อหม้องอื่นน่ะ บ่รู้ว่าเขาเจ้าต้มจั่งใด มันกลิ่นมันสุดยอดเลย อันนี้อีกะปู อีกะปูดอง อีกะปูดองเป็นอีกะปูบ้านเฮา อีปูนา กินกับอันข้าวเหนียว เค็มๆดี แซ่บ หอม มันบ่แม่นปูทะเลแหมจ้า มันเป็นปูนา เขาเจ้าเอาปูนามาใส่ สงสัยเพิ่นดองมาแต่บ้านมั้ง บ่ได้ถามลาว ลาวคนอีสานคือบ้านเฮานั่นล่ะ คนบ้านเฮาล่ะมาตำ
ผมจะสามารถเปล่งเสียงได้ไหมหมอบอก
แซ่บอยู่
ลองมาตอนนี้เลย
เมื่อกี้ก็ ออกไปเตรียมของ
เพลงที่เราไม่เคยร้องเราก็ต้องท่อง
เตรียมของที่สิเฮ็ดแหนมแล้วเด้บัดนี้
ร้องเพลง
เพื่อที่เจ้าของ
ตอนนั้นร้องเพลงจำไม่ได้
สิเฮ็ดแหนมต่อไป เมนูต่อไป
ไม่ได้ทะลึ่งนะคะ อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรู้ เพราะว่าผู้ชายจะต้องมีเรื่องท่อน้ำอสุจิ
เพราะว่า
ท่อนำเพราะฉะนั้นเราจะต้อง
สิได้ลงคลิป บ่ฮู้ว่าสิเป็นคลิปสั้นหรือคลิปยาวเด้อจ้ะ เฮ็ดแหนมนี่ เพราะว่ามันอาจสิโดน โดนแฮง เพราะว่าเขาบอกว่ามันต้องคั้น คั้นเอาจนเป็นน่ะ คั้นเอาจนเป็นคามือเลย
ไม่ค่ะ แต่คิดว่าน่า
สาวยโสสิลองเบิ่ง บ่เคยเฮ็ดอีหลี
แล้วก็ไหนๆก็มีลูกแล้ว
นี่ กินก่อน กินข้าวซะก่อน เดี๋ยวมันสิหิว เดี๋ยวมันจะหิว ขี้มูกเริ่มแล้วเด้อ เริ่มแล้วเด้อ เผ็ดแล้ว นั่นๆๆ สิไปแล้วเด้
คือเราสองคน
อ้าย บ่ไหว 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 เผ็ด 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 มาเห็นยายนี่ลาวกิน ลาวก็กินเป็นตาแซ่บ โอ้ ขอโทษเด้อจ้า ที่เอ่ยชื่อยายนี่ แม่ยายนี่ เจ้ากินแซ่บแฮง แต่กี้ข้อยเป็นคนบ่กินผัก ข้อยเห็นเพิ่นกิน ข้อยก็เลยทยอยกินทีละอย่าง สองอย่าง สามอย่าง ซุมื้อนี้ มื้อใดกินส้มตำบ่มีผักบ่กินจ้า
ไหนไหน
มันบ่แซ่บถ้ามื้อใดบ่มีผัก
ไหนไหนมันเป็นการป้องกัน
มันต้องกินผัก
ในครอบครัวเราเองด้วยไงพี่นึกออกไหม
เห็นเลากินเป็นตาแซ่บแรง
ป้องกันบ้านตัวเองด้วย
ข้อยก็เลย
ไม่ใช่ว่าแบบ พรวดพลาดมา 3 ปีเอาตายแล้วเมียท้องอีกแล้ว
ฝึกกินทีละอย่างทีละอย่างสองอย่าง แต่กี้ข้อยบ่กินเดะพี่น้อง เพราะว่า
แล้วเราแก่แล้วไงพี่มีความรู้สึกว่า
บ่เป็นคนบ่มักกินผักเลยอะ
เราจะได้ใช้ชีวิต
บัดนี้มาเบิ่งคลิป
สนุก
เบิ่งคลิปเพิ่นกินเพิ่นกิน
แต่ต้องบอกอย่างนี้พี่นนท์พูดไปอย่างนั้นเองแหละคู่นี้ไปไหนมาไหนเขาก็ไปกันเป็นคู่โดยตลอด
โอ้ยายนี่เลาคือกินเป็นตาแซ่บเราก็กินของที่บ่ขมก่อน
ครับ
ไม่ค่อยจะเห็นคู่นี้แยกกันเพราะฉะนั้นนนท์ก็หันมาหาพวกว่าตกลงมันยังไงพี่หนูไปอยู่กับเขาตลอดแล้วพี่เห็นน่ะ
บัดกินของบ่ขมไปเรื่อยเรื่อย คนรอบข้างเริ่ มเป็นโรคประจำตัวเริ่มมีโรคประจำตัว
เนาะเขาสบายใจได้ใช่อิสระ
หนึ่งมะเร็ง สอง อิหยังจั่งซี้แหละพวกมะเร็ง
ไม่คือเขาชอบแซว สัมผัสได้
เขาก็เลยบอกว่า
อันนี้แต่งกันมากี่ปีแล้วครับ
เราต้องกินของที่มันขมขม ผักอันนี้เราก็ไปศึกษาว่าผักอันนี้มันต่อต้าน เพื่อป้องกันโน่นนี่นั่น เราก็
12 12 ปีกี่ปีก็ถูกต้อง
ลองมากินกินเบิ่งกินได้ก็ดีต่อร่างกาย เขาเจ้าว่า
จำได้ครับคือเรา
เพื่อป้องกันเพราะว่าทุกคน
พยายามสะสมตัว 49 59
คนทุกคนในร่างกายเราอะ มันมีสิทธิ์เป็นมะเร็งได้ทุกอย่างแต่ว่าถ้าเรามันขึ้นอยู่กับการเรากิน
ดูรายการคุยแซ่บโชว์เสร็จแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเรากิน เนี่ยเผ็ดแล้วเดะนี่ เอามาซด สมมุติว่าเรากินของที่มันต่อต้านหรือว่าป้องกันอิหยังจั่งซี้ เพื่อให้ร่างกายเราได้แข็งแรงเนาะ กินผักกินนั่น มันก็สิได้อยู่โดนโดน อยู่กับลูกไปโดนโดนจนลูกประสบผลสำเร็จ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เรียนจบได้ทำงาน คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ล่ะค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ